เพื่อนๆนะคะอยากให้ช่วยอธิบายขั้นตอนการดำเนินการด้านเอกสารอย่างละเอียดนะคะอาดิเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการด้านเอกสารนะคะ มันก็จะเปรียบเสมือนการแบบว่าการเกิดขึ้นของมนุษย์คนหนึ่งนะคะ เราจะเล่นกับ สี่ ขั้นตอนค่ะ คือเกิดนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่นะคะ แล้วก็แจกจ่ายนะคะ แล้วก็ทำลายค่ะ step แรกค่ะ เมื่อเรามีการตัดสินใจว่าเราจะทำเอ่อเอกสารตัวนี้ขึ้นมานะคะ เราก็จะต้องมีการคลอดเนาะ การทำเกิดเอกสารตัวนี้นะคะ เราจะทำใบดา หรือพูดง่ายๆเลยใบดาก็เปรียบเสมือนแบบเป็นสูจิบัตรอะแบบเออคลอดคนออกมา แล้วก็มีสูจิบัตรบอกว่าตอนนี้มีการคลอดเด็กคนนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นายนี้อยู่ที่นี่เออรหัสหรือว่าเลขเลขบัตรประจำตัวคืออะไรนะคะ อันนี้คือการคลอดเสร็จแล้วการตั้งอยู่นะคะ เอกสารเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างไรอายุเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มี เรียกว่ามีเอ่อ revision ที่เท่าไหร่คลอดเมื่อวันที่เท่าไหร่ นั่นก็คือการทำทะเบียนบ้านนะคะ การทำทะเบียนบ้านหรือถ้าเป็นเรื่องของระบบเอกสารมันก็คือ master list นั่นเองนะคะ ต่อมาก็ต้องมีการแจกจ่ายเนาะก็เอกสารตัวนี้จะแจกจ่ายไปที่หน่วยงานไหนนะคะ ก็ก็คงยังต้องเป็นทะเบียนบ้านอยู่นะคะว่าเออในนี้ในนี้อยู่ที่เอกสารตัวนี้อยู่ที่หน่วยงานนี้นะคะ มีการโยกย้ายอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็สูจิบัตรนะคะ หรือว่าใบดามาเป็น master list หรือว่าทะเบียนบ้านมาเป็นทะเบียนการแจกจ่ายนะคะ หรือว่าทะเบียนบ้าน และสุดท้ายค่ะ เมื่อครบอายุการจัดเก็บนะคะ เราก็ทำลายเราอาจจะใช้ใบดาในการทำลายเหมือนเดิมก็ได้นะคะ หรือเป็นเอกสารแบบฟอร์มตัวใหม่มาเพื่อที่จะพูดถึงเรื่องของการทำลายเอกสารก็ได้นะคะ แต่ถ้าเทียบเป็นชีวิตของคนปกติมันก็คือเป็นมรณบัตรที่พูดว่าเอกสารตัวนี้ได้สูญหายไปจากโลกมนุษย์นี้แล้วนะคะ หรือว่าคนคนนี้ได้สูญหายไปจากโลกมนุษย์นะคะอ่ะไล่ใหม่อีกหนึ่งรอบ ใบดา Master List นะคะ ทะเบียนแจกจ่ายนะคะ และการทำลายค่ะ หรือถ้าเป็นคนนะคะ สูจิบัตร ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้าน และมรณบัตรค่ะ แค่นี้เองนะคะ ในการควบคุมระบบเอกสารนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ